นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังอานาปานะปัปปะปะทัง ภะณามะเส กะถัญจะ ภิกขะเว ภิกขุกาเยกายานุปัสสีวิหะระติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นอย่างไรเล่า อิธะ ภิกขะเว ภิกขุ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อรัญญคโตวา ไปสู่ป่าก็ดี รุกขมูลคโตวา ไปสู่โคนไม้ก็ดี สุญญาคารโตวา ไปสู่เรือนว่างก็ดี นิสีทติปัลลังกังอาภุชิตวา นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ อุชุกายังปณิธายา ตั้งกายตรง ปริมุขังสติงอุปัฏฐเปตวา ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า โสสะโตวาอาสสติ เธอมีสติหายใจเข้า สโตปัสสสติ มีสติหายใจออก ทีฆังวาอาสสันโตทีฆังอาสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว ทีฆังวาปัสสสันโตทีฆังปัสสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว รัสสังวาอาสสันโตรัสสังอาสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น รัสสังวาปัสสสันโตรัสสังปัสสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น สัพพกายปฏิสังเวทีอาสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า สัพพกายปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ปัสสัมภสังกายสังขารังอาสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ปัสสัมภยัง กายสังขารัง ปัสสสิสสามีติ สิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก เสยยถาปิ ภิกขเว ทาโข ปมการโร วา ปมการันเตวาสีวา ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายช่างกลึง หรือลูกมือของนายช่างกลึงผู้ขยัน ทีฆัง วา อัญชันโต ทีฆัง อัญชามีติ ปชานาติ เมื่อชักเชือกกลึงยาวก็รู้ชัดว่าเราชักเชือกกลึงยาว รัสสัง วา อัญชันโต รัสสัง อัญชามีติ ปชานาติ เมื่อชักเชือกกลึงสั้นก็รู้ชัดว่าเราชักเชือกกลึงสั้น เอวะเมวะ โข ภิกขเว ภิกขุ ภิกษุทั้งหลาย แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทีฆัง วา อัสสสันโต ทีฆัง อัสสสามีติ ปชานาติ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว ทีฆัง วา ปัสสสันโต ทีฆัง ปัสสสามีติ ปชานาติ เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว รัสสัง วา อัสสสันโต รัสสัง อัสสสามีติ ปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น รัสสัง วา ปัสสสันโต รัสสัง ปัสสสามีติ ปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น สัพพกายปฏิสังเวทิ อาสสิสามีติ สิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า สัพพกายปฏิสังเวทิ ปัสสสิสามีติ สิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ปัสสัมภยังกายสังขารังอาสสิสามิติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ปัสสัมภยังกายสังขารังปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก อิติอัจฉตังวากาเยกายานุปัสสีวิหรติ ด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้าง พหิทธาวากาเยกายานุปัสสีวิหรติ พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง อาชาตปหิทธาวากาเยกายานุปัสสีวิหรติ พิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้าง สมุทยธัมมานุปัสสี วา กายัสมิง วิหะระติ พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง วยธัมมานุปัสสี วา กายัสมิง วิหะระติ พิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมไปในกายบ้าง สมุทยวยธัมมานุปัสสี วา กายัสมิง วิหะระติ พิจารณาเห็นธรรมทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้าง อัตถิกาโยติ วา ปะนัสสะสติปัจจุปัฏฐิตาโหติ อีกอย่างหนึ่งสติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่ ยาวะเทวะ ญาณมัตตายะ สติสติมัตตายะ เพียงสักว่ารู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น อนิสสิโต จะ วิหะระติ เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ นะ จะ กิญจิ โลเก อุปาทิยติ ไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก เอวัมปิ ภิกขะเว ภิกขุ กาเย กายานุปัสสี วิหะระติ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่